สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับทุกท่านเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางนะครับฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่ 13 มกราคม 2567 นะครับผมก็เป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับ สำหรับแนวทางของเรา นะครับผม แนวทางของเรา เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ไงครับผมเนาะ ก็ผมไม่ได้เขียนไว้ให้นะครับพี่ๆเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอสรุปแบบคร่าวๆเนาะ แป๊บหนึ่งนะครับ ลืมเขียนผลนะครับผม เฉพาะกิจเนาะเฉพาะกิจออก3 4 3 9 37นะครับแล้วก็พิเศษ3 7 7 1 7นะครับ ฮานอยปกติ 113 86 VIP 991 58นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ เนาะผลเมื่อวานนี้ อันนี้ผลนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เฉพาะกิจนะครับผลที่ออก439กับ37นะครับของเรารอบแรกเนี่ย โอ้เด้งบนเด้งล่างเลยนะครับพี่ๆแล้วตารางแตก3ตัวอีกแล้วเนาะใครเอา7ไปวิ่งไปรูดหรือ9ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่9339นะครับแล้วก็7337นะครับ หากใครนะครับจับวินที่เลขตารางนะครับก็แตก3ตัวนะครับ439นะครับผมนี่เลย ส่วนในรอบ พิเศษนะครับผมให้7กับ9ไปเนาะ7เนี่ยเด้งบนเด้งล่างนะครับพี่น้องเนี่ย เด้งบนเด้งล่างนะครับผมเข้าไปเนาะเข้าไป77กับ17นะครับ เข้ามาตัวเน้นด้วยนะครับ71นะครับก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับผม ส่วนในรอบ ปกติ11389เอ้ย86 113 86ตรงนี้ไม่มีนะครับแต่ว่าเลขตารางเราเข้าไปเต็มๆเลย13นะครับผมถ้าเกิดใครจับวินเนี่ยได้เฮนะครับเมื่อวาน ส่วน VIP นะครับ VIP ออก991 88เนาะ991เอ้ย991กับ58อันนี้เลข5นะครับ991กับ58ของเรานะครับใครรูดที่9นะครับเข้าไปที่91ตรงๆนะครับ แนวทางก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ถือว่าปังๆอยู่นะครับเนาะมาตัวเจาะด้วยนะครับ ส่วนแนวทางของ นะครับแนวทางของวันนี้ ก่อนไปรับชมนะครับ ฝากคำเตือนทุกครั้งแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สำหรับเลขตารางนะครับพี่ๆก็จะมีในที่เลข 1 9 7 0 4 8 นะครับ 7014 98 มาดูตัว เด่นเรานะครับ เด่นก็จะเป็นในที่เลข 0 แล้วก็เลข 1 นะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลข 1 10 14 18 19 นะครับ 01 02 08 09 นะครับ 3 ตัว 014 109 นะครับผม นะครับนี่เลย 1 กับ 0 เนาะ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับ ท่านใดชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ คลิปนี้กราบสวัสดีครับ